สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 140 การประชุมสภาสูงสุด หลัวเฟิงและทรูยานสบตากันพวกเขาทั้งสองได้รับอีเมลจากระบบจักรวาลเสมือนในเวลาเดียวกัน ฉันไม่เคยไปประชุมสภาสูงสุด ทรูยานกล่าว เหมือนกัน หลัวเฟิงยิ้ม ไปกันเถอะ พวกเขาทั้งสองเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงด้วยความคิดของพวกเขา ไปที่ภูเขาแพนทีออน หลัวเฟิงกล่าวในวังของเขา บนภูเขาแพนทีออนเป็นที่จัดประชุมสภาสูงสุด เนื่องจากวันนี้มีการประชุมสภาสูงสุด ภูเขาแพนทีออนจะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อระบบจักรวาลเสมือนส่งการแจ้งเตือนทางอีเมล แต่ปกติจะปิดด้วย เมฆล้อมรอบภูเขา มีบุคคลผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้น หลัวเฟิงและทรูยานก็มาถึงอัศวินแห่งจักรวาลบางคนทักทายหลัวเฟิงอย่างอบอุ่นเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้น แม่น้ำเบลดหลัวเฟิง หลัวเฟิง ก้าวเปลวไฟทันเดอร์ หลัวเฟิงทักทายพวกเขาทีละคน หลัวเฟิงจักรพรรดิกระจกได้นำปัญหามากมาย หลังจากการฟื้นคืนชีพ ชายมีปีกกล่าวด้วยรอยยิ้ม สมบัติที่แท้จริงประเภทวิญญาณและสมบัติที่แท้จริงประเภทวังบินได้ บางทีพวกมันจะดึงดูดผู้ปกครองจักรวาลจำนวนมากจากเผ่าพันธุ์อื่นๆ คุณต้องระวังในอนาคต หลัวเฟิงกล่าวว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากเล็กน้อย แต่ถ้าเผ่าพันธุ์อื่นต้องการจะฆ่าฉัน พวกเขาต้องตัดสินใจว่าพวกเขามีพลังมากพอที่จะทำเช่นนั้นหรือไม่ เว้นแต่พวกเขาต้องการจะถูกฆ่า ชายมีปีกถือแก้วไวน์เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่คุณสามารถสงบสติอารมณ์ได้แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าแม่น้ำเบลดได้ชื่อเสียงของเขามาจากไหน หยุดล้อเลียนฉันเสียทีบลัดดี้วิง หลัวเฟิงยิ้มและส่ายหัว แม้ว่าหลัวเฟิงจะได้พบกับอัศวินจักรวาลมาบ้างแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่คนรู้จักเท่านั้น มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นเพื่อนแท้ของเขา อัศวินปีกโลหิตเป็นหนึ่งในนั้นอัศวินปีกโลหิตเป็นที่รู้จักจากความห่างเหินแต่หลัวเฟิงและอัศวินปีกโลหิตชอบการอยู่ร่วมกันของกันและกัน พูดตามตรง อัศวินปีกโลหิตพูดพลางลดเสียงลง ข่าวที่เปิดเผยนั้นน่าประหลาดใจจริงใจจริงถ้าฉันเป็นเผ่าพันธุ์อื่นฉันจะพยายามโจมตีคุณ ฉันเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้า มองไปรอบๆ อัศวินปีกโลหิตกล่าว หลัวเฟิงเหลือบไปรอบๆและเห็นอัศวินจักรวาลมากกว่า 1,000 คนอยู่ใกล้ๆและมีอีกมากในระยะไกลบางคนที่เขาไม่รู้จักมองมาที่เขาอย่างมีความหมาย ราวกับว่าพวกเขากำลังพูดถึงเขา อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงไม่ได้ยินการสนทนาของคนอื่นเช่นเดียวกับที่คนอื่นไม่ได้ยินการสนทนาของเขากับอัศวินปีกโลหิต ฉันพนันได้เลยว่าอัศวินจักรวาลหลายคนกำลังพูดถึงคุณ อัศวินปีกเลือดกล่าว โดยเฉพาะพวกที่คุณไม่รู้จักหลายคนอิจฉาคุณ อิจฉาอะไรหลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจ มีสิ่งมีชีวิตสองกลุ่มบนภูเขาแพนทีออน อัศวินปีกเลือดอธิบาย หนึ่งอยู่ที่นี่และบรรดาผู้ที่มารวมตัวกันที่นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่4ดาว 5ดาวและ6ดาวพวกมันมีพลังของอัศวินจักรวาลขั้นต้น อัศวินจักรวาลรอง และอัศวินแห่งจักรวาลอาวุโส ตามลำดับอีกที่หนึ่งคือที่ซึ่งเหล่าขุนนางระดับ7ดาวและปรมาจารย์แห่งจักรวาลมารวมตัวกัน หลัวเฟิงพยักหน้า กลุ่มผู้ทรงพลังที่สุดที่รวมตัวกันอยู่ที่ระดับของฉัน อัศวินอาวุโสแห่งจักรวาล อัศวินปีกโลหิตกล่าวต่อ อัศวินอาวุโสของจักรวาลไม่กี่คนมีสมบัติที่แท้จริง ในขณะที่อัศวินจักรวาลรองและอัศวินจักรวาลระดับประถมไม่มี โดยปกติแล้วผู้ปกครองจักรวาลจะมีสมบัติที่แท้จริงหลายอย่าง สำหรับคุณหลัวเฟิง คุณยอดเยี่ยมจริงๆ แต่คุณสามารถมีได้อย่าเปรียบเทียบกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล แต่คุณมีสมบัติที่แท้จริง6ชิ้น และ2ในนั้นเป็นประเภทวิญญาณและพระราชวังบินได้ นั่นก็มากเกินไปสำหรับเจ้าของจักรวาล อัศวินแห่งจักรวาลที่นี่จะไม่อิจฉาคุณได้อย่างไร อัศวินปีกโลหิตยิ้มฉันก็อิจฉานิดหน่อย หลัวเฟิงหัวเราะ แน่นอนพวกเขาเป็นมนุษย์ดังนั้นไม่มีใครสามารถโจมตีคุณได้ อัศวินปีกโลหิตกล่าว อย่างไรก็ตามอัศวินแห่งจักรวาลเหล่านั้นที่ไม่รู้จักคุณ ยกเว้นฉัน แล้วฉันจะโน้มน้าวพวกเขาด้วยพลังของฉัน หลัวเฟิงกล่าว ถ้าฉันสามารถแข่งขันกับผู้ปกครองจักรวาลหรือแม้กระทั่งเอาชนะผู้ปกครองจักรวาลได้ในอนาคต พวกเขาจะต้องเคารพฉัน ถ้าอย่างนั้นคุณต้องกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล อัศวินปีกโลหิตยิ้ม หลัวเฟิงจ้องมองไปไกล สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากฮาเก้เอ็กซ์โดโจ Universe First Bank Universe Star River Bank และ Universe Mercenary Alliance ต่างก็พูดคุยเกี่ยวกับปัญหานี้กับเพื่อนๆ ของพวกเขา อย่างน้อย6สมบัติที่แท้จริง หลัวเฟิงไม่มีสมบัติล้ำค่าหรือสมบัติที่มอบให้โดยเทพอสูรสายฟ้าเมื่อตอนที่เขาถูกจักรพรรดิกระจกตามล่าในห้วงอวกาศ อย่างไรก็ตามเขามีสมบัติที่แท้จริงอยู่3ชิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมบัติที่แท้จริงของประเภทวิญญาณนั้น เขาสมัยนั้นเป็นเพียงขุนนางแห่งภาคส่วนเขาสามารถได้รับสมบัติที่แท้จริงได้อย่างไร มันต้องได้รับจากผู้ยิ่งใหญ่ ใช่หัวหน้า Primal Chaos City ชอบเขามากเกินไป เขาจะมอบสมบัติที่แท้จริงประเภทวิญญาณให้กับลอร์ดแห่ง sector ได้อย่างไร พวกเราอัศวินแห่งจักรวาลไม่มีแม้แต่สมบัติที่แท้จริงแบบธรรมดา ในขณะที่เขาได้รับสมบัติที่แท้จริงประเภทวิญญาณโดยเป็นเพียงลอร์ดแห่ง sector ยิ่งพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งคิดว่ามันไม่ยุติธรรม ทำไมเจ้าเมืองถึงมีคุณสมบัติที่จะมีสมบัติที่แท้จริง3ชิ้น โดยเฉพาะสมบัติประเภทวิญญาณที่แท้จริง ผู้ปกครองจักรวาลจำนวนมากภายในเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีสมบัติที่แท้จริงประเภทวิญญาณ แม้ว่าผู้นำ Primal Chaos City จะมีสมบัติแต่เขาไม่ควรยกให้พวกเขาทั้งหมดไป แม้ว่าพวกเขาจะอารมณ์เสียแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้กับผู้นำ Primal Chaos City ท้ายที่สุดเขาเป็นผู้นำสูงสุดของ Virtual Universe Company พวกเขาไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับเขา เวลาผ่านไปและมีอัศวินแห่งจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆมารวมตัวกันบนภูเขาแพนทีออนการประชุมสภาสูงสุดกำลังจะจัดขึ้น ครูยานเดินไปทางหลัวเฟิง หลัวเฟิงหันกลับมาครูยานปิดกั้นเสียงรอบตัวพวกเขาและกล่าวว่า ดูเหมือนนะว่าอัศวินจักรวาลจำนวนมากไม่พอใจที่คุณได้รับสมบัติที่แท้จริง3ชิ้นเมื่อตอนที่คุณเป็นเพียงลอร์ดแห่งภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมบัติที่แท้จริงของประเภทวิญญาณ หลายคนคิดว่า Primal Chaos City หัวหน้าไม่ยุติธรรมคุณคิดว่าคุณควรไปที่ Primal Chaos City และบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ สมบัติที่แท้จริง3ชิ้นในตอนที่ข้าเป็นเจ้าเมือง ไม่ยุติธรรม หลัวเฟิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะตอบโต้อย่างไร ผู้นำเมือง Primal Chaos ได้มอบสมบัติที่แท้จริงให้กับเขาเพียงชิ้นเดียว แต่แขกน้างอบนเขามอบให้ทั้งแผนที่ดาวและหอคอยเพิร์ลให้เขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทวิญญาณสมบัติที่แท้จริงของ Tower Pearl มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของ Star Tower ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ปิดผนึก มันไม่ใช่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลัวเฟิงลังเล เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแน่นอนว่าเขาไม่สามารถพูดได้ว่า แขกน้างอบนเขามอบให้เขา หลัวเฟิงพูดพร้อมส่ายหัว มันไม่สำคัญที่พวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ ฉันไม่สามารถคาดหวังได้ใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด บางคนเป็นเพื่อนของฉัน บางคนอิจฉาและบางคนก็เป็นศัตรูของฉัน ไม่เป็นไร มันไม่สำคัญสำหรับคุณ ทรูยานกล่าว อย่างไรก็ตามมันจะส่งผลต่อชื่อเสียงของผู้นำ Primal Chaos City แม้ว่าผู้นำ Primal Chaos City จะมอบสิ่งมีค่าให้ฉัน หลัวเฟิงกล่าว เขามอบของมีค่าของตัวเองให้ฉันแทนที่จะใช้ทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาไม่สามารถทำทุกอย่างที่ต้องการกับพวกเขา แค่ปล่อยให้คนอื่นอิจฉา หลัวเฟิงยิ้ม นอกจากนี้ผู้นำเมือง Primal Chaos ยังได้รับสถานะจากพลังที่อยู่ยงคงกระพันของเขา Primal Chaos City Leader อยู่ยงคงกระพันในจักรวาลดึกดำบรรพ์ด้วยความได้เปรียบนี้ ไม่ว่าคนอคติจะคิดว่าเขาเป็นอย่างไร ก็ไม่มีอะไรมามีอิทธิพลต่อสถานะของเขาได้ ประเด็นคือผู้นำเมือง Primal Chaos มีความยุติธรรมและยุติธรรมปรมาจารย์จักรวาลไม่ได้ร้องเรียนใดๆสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จำนวนมากจะไม่พอใจหากพวกเขาคิดว่า Primal Chaos City Leader มีอคติ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่รวมตัวกันบนภูเขาแพนทีออนมากขึ้นเรื่อยๆ ฮอง อัศวินแห่งจักรวาลทั้งหมดเงยหน้าขึ้นและเห็นประตูสีทองสองบานค่อยๆเปิดออกมีดวงดาวอยู่ที่ประตูและสถานที่ขององค์การประชุมอยู่ในวังลอยน้ำบนภูเขาแพนทีออนที่เรียกว่าวิหารแพนทีออน เสียงหนึ่งดังก้องลงมาจากภูเขา เหล่ามนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่รวมตัวกัน หู อัศวินแห่งจักรวาลทั้งหมดบนภูเขาแพนทีออนหายตัวไปและถูกส่งไปยังวิหารแพนทีออน ประตูปิดลง ภายในเขตรักษาพันธุ์แพนทีออนมีโต๊ะกลมขนาดมหึมาพร้อมรูปปั้นอันวิจิตรงดงาม หลัวเฟิงมองเห็นเพียงส่วนหนึ่งของโต๊ะในขณะที่อีกส่วนหนึ่งพร่ามัว ราวกับว่ามันถูกล้อมรอบด้วยหมอก หลัวเฟิงนั่งบนบัลลังก์รอบโต๊ะกลม หลัวเฟิงแตะแขนเก้าอี้แล้วหันกลับมา เขาเห็นคำว่าแม่น้ำเบลดสลักอยู่บนเก้าอี้เขามองไปรอบๆ อัศวินจักรวาลมากมาย มีอัศวินจักรวาลจำนวนมากนั่งอยู่ที่ด้านล่าง และพวกเขาทั้งหมดเป็นอัศวินระดับต้นของจักรวาลทั้งหมด พวกเขามีบัลลังก์ที่เล็กที่สุด และแต่ละอันกว้างประมาณ 6 ฟุต บัลลังก์ของอัศวินแห่งจักรวาลรองมีความกว้างประมาณ 30 ฟุต บรรดาอัศวินอาวุโสแห่งจักรวาลมีความกว้างประมาณ 160 ฟุต หลัวเฟิงนั่งบนตัวกว้าง 30 ฟุตเขาสามารถมองเห็นได้เพียงอัศวินแห่งจักรวาลระดับต้น อัศวินแห่งจักรวาลรองและอัศวินอาวุโสแห่งจักรวาลเท่านั้น สำหรับผู้ปกครองจักรวาลและปรมาจารย์จักรวาล เขามองไม่เห็นเลย หลัวเฟิงลูบบัลลังก์และอุทานว่า บัลลังก์นี้พอดีกับร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบ มือของเขาพอดีกับแขนของเก้าอี้อย่างแม่นยำ